ทุกคนพยายามตั้งใจนะคะ เราเกิดมาเราเป็นมนุษย์เนี่ยดีที่สุดไม่มีอะไรจะดีเท่ามนุษย์นะคะ
ประเดี๋ยวก็วันประเดี๋ยวก็คืนประเดี๋ยวก็ปีเดี๋ยวชีวิตเราก็ไม่รอแล้วนะ เกิดมาแล้วต้องสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทาน เราตายแล้วเราละโลกไปแล้วเราเอาอะไรไปไม่ได้ จะเอาไปได้ก็มีบุญกับบาปเราก็ทำบุญทำทานทำแต่ความดีเราละโลกแล้วเราก็เอาเก็บบุญไป ได้เกิดทุกชาติทุกภพ เราก็จะได้มีสมบัติทำบุญไปทุกชาติทุกภพ ทำแต่ความดีความไม่ดีอย่าเอา
นะเราตั้งใจเราทำไว้เนี่ยมันเป็นของเรา ถ้าเราไม่ทำมันก็ยังไม่เป็นของเรา ถ้าเราละจากโลกมนุษย์ไปไอ้ที่เราไม่ได้ทำนั่นมันก็เหลือถมแผ่นดิน ไอ้ที่ทำได้มันก็เป็นของเรานะ แต่เราคนเนี่ยจะมาเป็นคนกันได้เนี่ยไม่ใช่ของง่ายนะ ตายเกิดตายเกิดนะไปใช้ไปเป็นสัตว์มาทุกชนิดนะใช้กรรมใช้เวรมาทั้งนั้น วัวควายช้างม้ากาไก่หมูหมามันก็คนน่ะนะพอมันมีกรรมมันก็ต้องไปเกิดเป็นอย่างนั้น ใช้มาหมดแล้ว ถึงจะมาเกิดเป็นคน เพราะงั้นเราเกิดเป็นคนได้แล้วต้องรักษาความดีเอาไว้เราจะได้เกิดเป็นคนไปทุกชาติทุกชาติไป ไม่ใช่ตายแล้วศูนย์ไม่ศูนย์หรอกนะมันศูนย์แต่ไอ้กายหยาบเนี่ยไอ้ตัวจริงที่ไปเกิดมาเกิดเนี่ยมันไม่ยอมศูนย์ กลับบ้านก็นึกถึงบุญถึงกุศลของเราให้ทุกคนนะ บุญเนี่ยนะ แต่ถ้าเรานึกบ่อยๆนะบุญเนี่ยมันจะโตโตโตขึ้น บาปก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรานึกถึงบาปนะไอ้บาปมันก็จะโตโตโตขึ้นมันต้องไปนึกถึงบาปนึกถึงแต่บุญ พอบุญมันโตโตเข้าบุญเขาก็พาเราไปสุคติ ถ้าไปนึกถึงบาปบาปมันโตบาปมันก็พาเราไปทุกข์ นะจำไว้นะทุกคน สร้างบารมีไม่ใช่ของง่ายนะ ต้องอดทนต้องต่อสู้ยายสู้มานักหนา สู้หัวชนฝา ขอบพระคุณมากๆนะคะทุกคนที่มาร่วมบุญกับยาย
ขอให้ทุกคนให้ได้บุญเยอะๆนะจะได้ไปกับยายได้นะคะ
ขอให้ทุกคนไปเป็นเศรษฐีเกิดมาให้มีสมบัติติดตัวทุกชาติทุกภพให้มีสมบัติทำบุญทำทานมุจะหมดจากที่ ขอให้ทุกคนเห็นธรรมะใสๆเห็นธรรมกายได้นะ ให้หมดเนี่ยนะ
เวลาคิดอะไรไม่ออกก็นั่งสมาธิแล้วก็จะคิดออก ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดนะ ให้อายุยืนๆอยู่ไปนานๆได้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ จะปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกประการด้วยอำนาจบุญกุศลที่ทำบุญทำทานนะคะ ถ้าเกิดทุกชาติทุกภพจะได้ไปเจอยายอีกนะคะ ยายจะกลับแล้วนะแล้วภพชาติต่อไปไปเจอยายไปสร้างบารมีก็ยายอีกทุกชาตินะคะ ขอบพระคุณนะคะ โชคดีนะคะ ยายกลับแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษนะครับ100 ปีคุณยายร้อยรวมดวงใจแด่ดวงจันทร์นะครับ กับอัตชีวประวัติอีกมุมหนึ่งของคุณยายอาจารย์นะครับ ผ่านถ้อยคำที่หลากหลายนะครับของหลานคุณยาย In My Heart นะครับที่ได้รับความเมตตาได้รับคำสั่งสอน ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นบุคคลที่ได้เข้าไปสัมผัสในเหตุการณ์จริง ๆ ด้วยล่ะครับ
เมื่อกล่าวถึงคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะคะ ท่านนั้นเปรียบประหนึ่งเพชรน้ำเอกดวงหนึ่งของพระพุทธศาสนาเลยค่ะ เพราะท่านนั้นงดงามด้วยคุณธรรมภายใน และคุณูปการต่างๆ มากมายนะคะ สมกับที่บุคคลทั้งหลายกล่าวสรรเสริญและยกย่องค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิตกันเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เตรียมหัวใจใสๆของคุณไว้ได้เลยค่ะ
ครับขณะที่ชมอยู่นะครับก็สามารถที่จะส่ง SMS นะครับเป็นข้อความในความประทับใจในคุณธรรมของคุณยายนะครับหรือว่าจะเป็นเทคนิคการทำหน้าที่ก็สามารถส่งมาได้นะครับที่ 4712222 นะครับหรือจะเข้าไปที่ sms.dmc.tv ก็ได้ครับ
ค่ะ รายการของเรานั้นนะคะสามารถรับชมได้เวลา 18:30 น.ค่ะ ตอนเช้าทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งตอน 8:20 น.นะคะ แล้วก็ตอนบ่าย 14:10 น.ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะที่คุณผู้ชมสามารถรับชมได้ก็คือผ่าน www.dmc.tv ค่ะ จะสามารถนะคะชมเวลาสดๆของเราได้หรือว่าทบทวนย้อนหลังก็ได้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์มากมายที่ทำให้ลูกหลานคุณยาย In My Heart เนี่ยนะครับได้ซาบซึ้งในความมีเมตตาของคุณยายอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือความทุกข์เข็นของครอบครัวนะครับบางท่านนะครับตกอยู่ในเอื้อมมือของมัจจุราชนะครับคุณยายอาจารย์นั้นท่านก็มีความเมตตาในการที่จะช่วยแล้วก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดี ซึ่งแต่ละท่านนะครับก็บอกว่าซาบซึ้งในพระคุณของคุณยายเป็นอย่างมากครับ
ค่ะอานุภาพและความเมตตาของคุณยายนั้นล่ำลือกันไปทั่วค่ะทำให้บุคคลทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะชนชั้นอาชีพใดล้วนแล้วแต่มาขอความเมตตาของคุณยายนะคะเพื่อให้คุณยายนั้นได้ช่วยให้พวกเขารอดตายหายป่วยร่ำรวยหมดทุกข์แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้าที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าคุณยายจะให้ลูกหลานของคุณยายเนี่ยนะคะมีชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ
ครับในวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะครับที่จะมาถ่ายทอดในความเมตตาของคุณยายอาจารย์นะครับ ท่านเป็นพระอาจารย์รูปหนึ่งครับ ท่านณปัจจุบันนี้ก็ 10 กว่าพรรษาแล้วนะครับ ก่อนที่ท่านจะบวชนั้นท่านบอกเลยนะครับว่าตัดสินใจบวชด้วยถ้อยคำที่คุณยายอาจารย์นั้นได้เมตตาพูดถึง แล้วก็ในจริยวัตรที่งดงามของคุณยายก็ทำให้มีวันนี้ของพระอาจารย์รูปนี้ ส่วนเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ มีเรื่องราวที่จะนำให้พวกเราเนี่ยเป็นข้อคิดในการเอาไปทำหน้าที่นะครับ ก็ติดตามกันในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ